โอเคนะครับ อยู่กับผม NesKung กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว mod โลกแห่งเพชรนะครับ โอเค เรามารีวิวกันเลยครับ เป็น mod ที่จะเปลี่ยนให้ทั้งโลกกลายเป็นเพชรเลยนะครับ ก็ที่จริงมันวางบล็อกเดียวแล้วก็ตีได้นะครับ แต่ผมอยากสร้างเป็นประตูเฉยๆนะครับ แล้วอีกอย่างนึงคือเครื่องใครไม่แรงอย่าอย่าสร้างหรืออย่าเล่นนะครับ ผมขอแนะนำเลย เครื่องจะแหลกครับ ขนาดเครื่องของผมยัง โอ้โห อยู่ได้แค่ไม่ถึง สองนาทีครับ ไปแล้วครับ เครื่องแหลก นี่ครับ พอสร้างเป็นประตูหรือว่าเอาบล็อกเพชรวางบล็อกเดียวก็ได้นะครับ แล้วกดไปหนึ่งครั้งครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วพยายามอย่าเดินออกไปไกลนะครับ ให้โลกมัน generate หมดก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแหลกแน่นอนครับ นี่ครับ มันจะได้แบบนี้ มันจะ generate ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เริ่มแหลกแล้วครับ โอเค เรามาดูวิธีลงกันเลยนะครับ เห็นไหมแหลกเลยผมว่าแล้ว โอเค เดี๋ยวออกก่อน โอเค มาดูวิธีลงกันเลยนะครับ ก็กดไปที่รูปกุญแจ เออ ขอโทษนะครับ พอเรียก โอเค ก็กดที่รูปกุญแจนะครับ แล้วก็ลบตัวเก่าออกก่อน กดเปิดตรงมุมขวานะครับ กดเปิด แล้วกดรูปบวกอันแรกนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลด นี่ครับ เป็นไฟล์ที่ผมให้ลิงก์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ ก็พอโหลดเสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็ เป็นอันเสร็จพิธีครับ ดูครับ แล้วเข้าโลกไปนะครับ โอเค ผมเบื่อตอนมัน generate โลกเนี่ย ยังอยู่ไหม แล้วก็สร้างอย่างที่ผมบอกเลยครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ bye ครับ เครื่องแหลกละ bye ไปละ